สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวลาข่าวช่วงเย็นกับ NBT ทั่วไทยค่ะ หลากหลายเรื่องราวทั่วไทยเข้าใจง่ายเข้าถึงทุกพื้นที่ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันมิวสิกนิชาพัฒน์รุ่งรัตนเสถียร จันทร์ถึงศุกร์พบกัน ห้าโมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่งเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วค่ะกับเทศกาลสงกรานต์ที่หลายคนรอคอย ตอนนี้หลายจังหวัดทั่วทุกภาคก็เตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์กันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาสัมผัสวัฒนธรรมไทย และเล่นน้ำคลายร้อนกันค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดนครพนมค่ะ ปีนี้จัดงานมหาสงกรานต์ถนนข้าวปุ้น ศาสตร์สนุกสุขที่ถนนข้าวปุ้น ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช และถนนสุนทรวิจิตร เลียบริมแม่น้ำโขงเมืองนครนครพนมค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศความงดงามทางธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นในวันสงกรานต์ค่ะก็จะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ไทย กิจกรรมส่งน้ำพระธาตุประจำวันเกิด ขบวนรถแห่บุพชาติ และมีข้าวปุ้นหรือขนมจีนของดีประจำจังหวัดให้กินฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็เตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่เช่นกัน ให้สมกับเป็นเมืองช้างค่ะ กับงานมหาสงกรานต์เมืองช้างสุรินทร์จัดวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนค่ะ เน้นสงกรานต์วิถีไทย อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และกระตุ้นการท่องเที่ยวไปพร้อมๆกัน ภายในงานก็จะมีขบวนแห่สงกรานต์ช้าง ขบวนแห่สงกรานต์สี่ชนเผ่า กับกิจกรรมเล่นน้ำกับช้างนอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงแสงสีเสียง ตำนานคนเลี้ยงช้างสุรินทร์ถ่ายทอดตำนานช้างในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มจนถึง สามทุ่ม ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ